บรรยากาศตรงนี้แหละมันเย็นสบายดีนะ ลมเนาะ
ลงไปแล้ว
อย่าผ่อนลงจังซั่น ลุงปินเป็นคนเหยียบลงไป
น้ำ จะทิ้งน้ำลงน้ำนะลูก
แหลมๆ อันนี้
เอาปลาเอาอะไรอยู่
เอิ้นแม่ เอิ้นมากินข้าวน่ะ พื้นที่ของตู้ดอน ตู้ดอนเฮ็ดไว้ มาจองไว้แต่โดนแล้วล่ะ ก็เลย มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาเบิ่งดินว่า แบ่งกันเบิ่งว่าสิได้คนละจักไร่ คนละจักงาน ดินในตรงนี้ ว่าพี่น้องนำกันมีอยู่สี่คน ห้าคน ดินต้นตรงนี้แบ่งกันเบิ่งว่ามันสิได้คนละจักงาน เอาไว้เป็นมรดกตกทอดของพ่อของแม่ เถียง เบิ่งเถียง เถียง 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 จะลุง ห้างเขาเอิ้นห้างอันนี้ ห้าง ห้าง ห้างจะลุง ห้างสะดุ้ง อิหยังวะ งามขนาดเลย งาม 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 นี่ห้างจะลุง กินข้าวก่อนไป ไฟฟ้าผ่านแล้วเด้อ ไฟฟ้า ไฟฟ้าผ่านแล้ว แต่ว่าไฟบ่ทันบ่มี ไฟฟ้าผ่านซื่อๆ เด้อ นาอยู่กลางทุ่งป่าๆ นี่ก็ไฟฟ้าผ่านคือกัน แต่ว่ายังบ่มีไฟ หลายแนวอยู่ หลายแนว หลายแนว โอ้ งามขนาด สุดยอดเลย ยากแต่นำงัวนำควายเนาะ <laughs> บอก มึงเนาะ นั่นน่ะ เมีย อบต. ได้เสื้อขาวๆ แบกหญ้านั่นน่ะ นั่นน่ะ อันนี้เมียผู้ข้านี่ โอ้ย บ่เห็นทนหน้า <laughs> โอ้โห เออ
สวัสดีจ้า วันนี้มาโคกหนองนา
โคกหนองนา
ไม่ใช่ มาอิหยังก็
มาเบิ่งสวน
นา
มานาปัง นาปัง
นาปัง
ไป มานาปัง มานาปัง มาแม่ โอ้ งามขนาด บรรยากาศ สุดยอด สุดยอด ความไปหั้นหน่อยหนึ่งนั่นน่ะ ความไปตรงนั้นหน่อยหนึ่งเนี่ย นั่นคือแพหนองเลิง ล่องแพหนองเลิงได้ตรงนั้นนะ เนี่ยไปอีกหน่อยหนึ่ง ล่องแพหนองเลิง อยู่ใกล้ๆ นี่แหละ
น้ำท่วมมันก็ตายแหละ
เอาแค่นี้แหละ แค่นี้แหละ สวยป่ะ